Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Espero tu call, baby, dame el go. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้จะพามาฟังเสียงเจ้า ZX25R ตัวใหม่นะครับ ใส่ท่อ อาคาโปวิดยาว สิบสี่ นิ้วนะครับ ตัวนี้ใส่เดินคอท่อ สอง นิ้วนะครับ เป็นงาน Kevlar นะครับ ตัวนี้เป็นงานเทียบนะครับ อาคางานเทียบ ก็ใส่ตามงบนะครับ ตอนนี้ก็ยุคโควิดนะครับ ก็มีเท่าไหร่ก็ใส่ตามงบนะครับ ไม่ได้เน้นของแท้อะไรมากมายนะครับ เอาพอมีเสียงก็พอนะมาฟังเสียงกันเลยนะครับ ว่าจะเสียงดีขนาดไหนนะครับ เสียงเดินเบานุ่มๆนะครับ ตามสไตล์ท่ออาคานะครับ เสียงนุ่มทุ้มนะครับ ซึ่งคุ้มค่ามากนะครับ กับราคาท่อแค่ไม่กี่พันนะครับ ซึ่งซุ้มเสียงออกมานี่เป็นที่น่าพอใจนะครับ ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ อากาศหนาวก็มีควันออกปลายท่อนะครับ ก็เหมือนควันออกปากของเรานี่แหละเพื่อนๆ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับ ท่อไหม้นะครับ ท่อใหม่นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ เป็นคลิปจาก เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ คนบ่มียี่ห้อนะครับ